มันแค่ไหนนะ ต้องติดตามกับช่วงนี้เลยค่ะ แฟนเก็บ
แฟนเก็บ
สวยงามเสเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม ก็แฟนเก็บวันนี้อยู่กับการถ่ายปกอัลบั้มใหม่ล่าสุดของสาวตั๊กแตนชลดา ที่ต้องบอกได้เลยว่าจะหนักจะเต็มจะพรึบไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม และแสงสี ต้องบอกว่าเตรียมมาพร้อมสับเพื่อสาวตั๊กแตนชลดาโดยเฉพาะ แต่ทว่านอกจากเสื้อผ้า เครื่องสำอาง รวมไปถึงข้าวของจำเป็นต่างๆ แล้วนั้น ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการถ่ายปกครั้งนี้ นั่นก็คือ
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อน ของไม้ของมือ
เสบียงอาหาร เอ้า ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมเสบียงอาหารจริงๆ ที่เรียกว่าได้จัดหนักจัดเต็มซะจนศิลปินของเราปากไม่ว่างกันเลยทีเดียว
เป็นลูกยิ่งเก่ง ดูแต่ผลไม้นี่
ก็อย่างที่โบราณว่าไว้เลยค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ถ้าเสบียงจะเยอะกันขนาดนี้คราวหน้าระวังให้ดีๆ เพราะเสื้อผ้าที่พี่ๆคอสตูมหามาให้นั้น จะปริแล้วปริอีกจนคับเอานะคะ ตั๊กแตน เดี๋ยวจะหาว่าแฟนเก็บไม่เตือน
สนับสนุนโดย ลดเลือนจุดทั้ง